นมัสการหลวงพ่อผู้อยู่ในฐานะแห่งความเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของลูกของศิษย์ หรือว่าของลูกศิษย์ทั้งหลายผู้กำลังแสวงหา กระผมก็จะขอโอกาสจากหลวงพ่อ ในฐานะที่ เป็นตัวแทนหรือว่าเป็นผู้แทน กราบเรียนถามหลวงพ่อ เกี่ยวกับคำคำหนึ่งซึ่งเป็นคำคำเดียวสั้นๆพยางค์เดียว ที่โลกสมมุติขึ้นมาใช้ แต่ก็อาจจะพลิกผันไปได้มากมาย กล่าวคือคำว่ารู้ เพราะคำคำนี้มีการใช้และการใช้คำแทนผิดแผกแตกต่างกันมากมาย จึงขอความกรุณาหลวงพ่อได้โปรดแสดงทั้งในส่วนสมมุติ ทั้งในส่วนบัญญัติและทั้งในส่วนของปรมัตถ์ครับผม คำถามทั้งหมดจะมีอยู่เป็น5ตอนหรือ5หัวข้อ ซึ่งมีดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่1คำดังต่อไปนี้ ล้วนเกี่ยวเนื่องอยู่กับการรู้วิธีรู้และความรู้ ขอหลวงพ่อได้โปรดอธิบายกล่าวคือ 1. คำว่าวิญญาณ 2. สัญญา 3. อภิญญา 4. ปัญญา หัวข้อที่2ในคำสอนของหลวงพ่อนั้น เกี่ยวกับเรื่องของลำดับความรู้หลวงพ่อจะกล่าวถึงลักษณะ3ประการเกี่ยวเนื่องกันอยู่เสมอกล่าวคือ เห็น รู้ เข้าใจ จึงใคร่จะขอความกระจ่างเพิ่มเติมครับผม หัวข้อที่3ขอความกรุณาหลวงพ่อได้โปรดแสดงโดยย่อถึงเรื่องของความรู้4อย่างหรือความรู้4แบบ และความรู้6อย่างหรือความรู้6แบบ ตลอดจนความสัมพันธ์ของความรู้เหล่านี้ในทางปฏิบัติรวมทั้งผลด้วย กล่าวคือ1รู้จำ 2รู้จัก 3รู้แจ้ง 4รู้จริง 5รู้เข้า 6รู้ออก รวมทั้งคำรวม ที่กล่าวว่า รู้จักเอาชนะมันได้ สำหรับหัวข้อที่4ใครจะขอนมัสการกราบเรียนถามในแง่ปฏิบัติของคำเหล่านี้ครับผมว่า คำว่าจิต คำว่าใจ คำว่าสติ คำว่าสมาธิ คำว่าปัญญา ทั้งหมดเหล่านี้เป็นอันเดียวกัน หรือว่าเป็นคนละอันกัน และเรื่องของหน้าที่นั้น ทำหน้าที่อย่างไรบ้าง ส่วนข้อที่5ซึ่งเป็นข้อสุดท้าย ก็จะกราบเรียนถามว่า ใครเป็นผู้รู้ หรือว่า ใครเป็นผู้รู้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสมมุติและเป็นปรมัตถ์นั้น และก็สภาพรู้นั้น เป็นตัวตนหรือไม่ใช่ตัวตนครับผม
วันนี้พวกคุณ สัจพันธ์พร้อมด้วยคณะ ได้มา ทำการเกี่ยวข้องกัน ฟังคำบรรยายและมีการทักทายถามปัญหา หลายอย่าง ที่เข้าใจกันว่าพระสงฆ์เป็นตัวแทน หรือเผยแพร่คำสอนของพระพุทธเจ้า นั้น มันก็มีหลายแง่หลายมุม แต่การแก้ และตอบปัญหา ครั้งนี้ถือว่าตัวของอาตมาเป็นครู เป็นบิดามารดาหรือเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้านั้น นั้นก็เป็นการคิดไปกว้างๆโดยถูกสมมุติขึ้นมา เท่านั้นเอง แต่ตามธรรมดาปกติ เราก็เคยรู้เคยเข้าใจกันว่าบิดามารดา ต้องให้ความ อบอุ่นกับผู้ที่เป็นบุตรหรือ ครูอาจารย์ ก็ต้องให้ แนะนำความคิดความเห็นแก่ลูกศิษย์ลูกหาโดยไม่ปิดบัง ต้องเปิดเผยออกให้หมด จึงจะเป็นศิษย์ กับอาจารย์ ที่ดีและบุตร กับบิดามารดาที่ดี จึงไม่มีการปิดบัง ข้อแรก ที่คุณสัจพันธ์กับเพื่อนเพื่อนที่ ถามนี่คือ อาตมาก็จะได้เสนอแนะคือว่า คนเรามันมีการสมมุติขึ้นมาเรียกว่าสมมุติบัญญัติ ปรมัตถบัญญัติอัตถบัญญัติอริยบัญญัติ พวกสมมุติทั้งนั้น ถ้าไม่สมมุติขึ้นมาเราจะไม่รู้กันเลย เราเนื่องอยู่การรู้วิธีรู้และความรู้ ทั้งหมดนั้นมันนึ่ง ที่มีความสงสัยกันนะ วิญญาณ สองสัญญาสามอภิญญาสี่ปัญญา การรู้การเห็นการสมมุติขึ้นว่าวิญญาณก็แปลว่ารู้ สัญญาก็หมายถึงว่าจำอภิญญาก็หมายถึงบุคคลผู้ได้อภิญญา เรียกว่าเจริญวิปัสสนา ปัญญาก็แปลว่ารอบรู้เราเคยเข้าใจกันนั้นมันเป็นสัญญา ความหมายรู้วิญญาณอันนั้นก็วิญญาณแปลว่ารู้ คำว่าวิญญาณแปลว่ารู้กับสัญญา นี่มันมีความสำคัญอยู่ที่ สองข้อนี้ วิญญาณแปลว่ารู้ไม่ใช่วิญญาณ ตายแล้วล่องลอยเป็นวิญญาณแปลว่ารู้รู้อะไรรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อทำให้ถูกต้อง สัญญาก็ไม่ใช่ว่าสัญญาจะไปนั้นมานี้ สัญญาถึงเวลาทำอย่างนั้นอย่างนี้อันนั้นเป็นสัญญาของโลกโลก สัญญาที่ตัวที่พระพุทธเจ้าสอนสัญญาคือความหมายรู้จำได้ด้วยญาณหรืออภิญญาเกิดขึ้นนั่นเอง ว่าสัญญานั่นคือเวทนา สัญญาสังขาร วิญญาณ มีสี่ข้อนี้มันเป็นอย่างนั้น ที่ให้ข้อคิดมานี้ วันนี้ ข้อที่สอง เรื่องลักษณะสามประการ เกี่ยวเนื่องกันเสมอในคำสอนของหลวงพ่อ กล่าวคือเห็น เข้าใจ นี่อาตมาก็เคยพูดอย่างนี้เห็น แล้วก็ต้องรู้แล้วก็ต้องเข้าใจอันนี้มันเป็นภาษาสมมติ คือการเห็นการรู้การเข้าใจนั้น มันเป็นสิ่งที่สมมุติเข้ามา มันสมมุติมาพูดเท่านั้นเรียกว่าสมมุติบัญญัติ ปรมัตถบัญญัติอัตถบัญญัติอริยบัญญัติคำว่าสมมุติบัญญัตินี่อาตมาไม่เคยรู้แต่ก่อน ปรมัตถ์ก็ไม่เคยรู้อัตถะก็ไม่เคยรู้อริยบัญญัติก็ไม่เคยรู้เป็นอย่างนั้น เมื่อวาน ได้ พูดกันเรื่อง เหล่านี้ด้วย ข้อที่สาม ว่า เอาความรู้สี่อย่างหรือ หกอย่างที่อาตมาเคยพูดนั้นอาตมาก็ จะพูด ให้ฟังว่ารู้จัก รู้จำ รู้แจ้ง รู้จริง รู้เข้ารู้ออก รู้จักคือรู้จักจริงๆรู้จักในคำมีสองความหมายคือรู้จักมาจากภายนอกรู้จักมาจากภายใน อันนี้เป็นรู้จัก รู้จักจริงๆรู้จำเหมือนเนี่ย จำจากภายนอกจำจากภายในจำจริงๆ แต่รู้จำจากคำพูดที่โลกโลกก็มี มันรู้จำมาจากที่มันสัมผัสคือตัวสัญญาตัววิญญาณรู้นั่น จำอันนั้นไม่เปลี่ยนแปลง รู้แจ้ง รู้จริงๆของจริง เป็นอย่างนั้นเป็นธรรมชาติ รู้จริงของจริงมีอยู่ในคนทุกคน รู้เข้าไปรู้ เข้าไปรู้ของสิ่งนั้นจริงๆที่มันไม่สามารถที่จะจับ เอามาให้พรรคพวกเห็นด้วยตา และจับถูกด้วยมือได้เป็นอย่างนั้น ความจริงมันเป็นอย่างนั้น ว่ารู้จักรู้จำรู้แจ้งรู้จริง รู้เข้ารู้ออก นี่มันสำคัญ คือการเข้าการออกอะไรอะไรก็ตามเนี่ย เข้าไปรู้ เข้าไปรู้จริงๆออกมาไม่ใช่ออกเดินไปไม่ใช่ออกอย่างตัวมันเห็นมันรู้มันเข้าใจ เมื่อสิ่งนั้นมีอยู่ในเราเราเห็นเรารู้เราสัมผัสได้เรียกว่ารู้จัก รู้จำ รู้แจ้งรู้จริงรู้เข้ารู้ออกจะว่าเข้าสารออกสารอย่างอภิญญานั้นก็มันเป็นเรื่องสมมติ ความรู้นี้ มีการปฏิบัติและผลของมัน เกิดขึ้น เมื่อผลของมันเกิดขึ้นก็ต้องเป็นความรู้ของบุคคลคนนั้นเอง ในแง่ปฏิบัติข้อที่สี่นั้น ของคำเหล่านี้คือจิตใจ จิตใจเป็นภาษาที่พูดกันว่าจิตใจภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าใจ และภาษาทางธรรมะก็เรียกว่าจิตสติ ปัญญา และสมาธิเนี่ย มันเป็นภาษาคำพูดของธรรมะ ภาษาของคนอินเดียพูดกันว่าสติ สมาธิปัญญา พูดภาษาบ้านของเขาเรียกว่า รู้จัก รู้จักรู้จำ รู้แจ้งรู้จริงภาษาธรรมะก็ต่างภาษาในภาษาบ้านเขาเรียกว่ารู้ตัวตื่นตัวรู้ใจตื่นใจ อันรู้นั่นก็แปลว่า ปัญญาเรียกว่าวิญญาณ วิญญาณแปลว่ารู้ คำว่าภาษาธรรมะเรียกว่าวิญญาณ ว่าบ้านเขาเรียกว่ารู้ ปัญญาก็แปลว่ารอบรู้คนว่า ปัญญาก็คือว่าเขาเห็นเขาเข้าใจเขาเข้าเขาออกทำการทำงานไม่พูดผิดเพราะว่าปัญญารู้อันสมาธิเพิ่นว่าสมาธินั่นก็คือตั้งใจ จะทำการทำงานอะไรพูดที่ว่าตั้งใจ ใครบ่มีความตั้งใจแล้วบ่มีสมาธิ อันสมาธิที่ในประเทศอินเดียมันเพิ่นว่ากัน เราไม่รู้เด้อไปนั่ง ทำสมาธิทำกรรมฐานนั่นมันเพิ่นว่าภาษาอินเดีย ใครไปนั่งทำสมาธิ โอ้ แต่นั่งเขาก็ไปนั่งทั้งหมดแล้วไปทำสมาธิทั้งหมดแล้ว ที่ไม่มีคนเห็นให้เห็นหน้า ที่ไม่มีคนทำการทำงานแล้วไปนั่งทั้งหมดเลยนี่ไปนั่งทำสมาธิทั้งหมด แล้วมันยังจะเกิดปัญญาขึ้นมา เมื่อไรที่เอามาแก้ปัญหาตัวเอง สมาธิที่ชาวบ้านเขาว่ากันเนี่ยตั้งอกตั้งใจเลย ไปเรียนหนังสือก็ตั้งใจเรียนหนังสือคนว่า ไปทำนาทำสวนก็ต้องตั้งใจไปทำนาทำสวนคนว่า ดูจีเฮ็ดอย่างก็สร้างน่ะตั้งใจ ซักเสื้อซักผ้าก็ตั้งอกตั้งใจเนี่ย อันตั้งใจนั่นแหละคนเอิ้นสมาธิตั้งใจ สมาธิแปลว่าตั้งใจมั่นเนี่ย คือตั้งใจมั่นคือตั้งใจทำการทำงานนั่นเอง ทั้งหมดเนี่ยเป็นอันเดียวกันก็ได้หรือที่ว่าแยกกัน เป็นคนละอันก็ได้เพราะจะพูดคำเดียวให้มัน พูดพร้อมกันไปที่ว่ามีสมมุติขึ้นว่าจิตใจ สติ สมาธิปัญญาที่พูดกันได้คนละคำละคำเท่านั้นที่ว่าคำพูดที่เต็ม3 4 5ประโยคพร้อมกันเป็นไปบ่ได้ มันจำเป็นต้องพูดคำละคำคำละคำความหมายแทนก็ต้องเป็นอันเดียวกัน และทำหน้าที่อย่างเดียวกัน มันเป็นอย่างนั้นจึงว่าฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสะเนี่ยเขาว่ากัน ข้อที่ห้าใครเป็นผู้รู้ สภาพที่รู้เป็นตัวเป็นตนหรือ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เขาสมมติกันว่าตัวกู ตัวมึง ตัวผมตัวท่าน นี่มันเป็นสมมติ สมมติตัวคนนี่แหละแต่ว่าตัวคนรู้นั้นมันไม่ใช่เป็นตัวคนรู้ เพราะว่าวิญญาณแปลว่ารู้ตัววิญญาณต่างหาก เพราะว่ามันพวกวิญญาณเนี่ยวิญญาณเนี่ยมันก็มีกับวิญญาณเนี่ยมันมีคำพูดขึ้นมา แทรกมาอยู่แต่ว่าเขาจะพูดตามภาษาที่ ธรรมะพูดนั้นพูดได้ยาก จึงว่าการปฏิบัตินั้นจึงว่าเป็นหน้าที่ ที่ทุกคนทำได้ เป็นหน้าที่ที่ทุกคนรู้ได้ บ่ยกเว้น เพราะคนทุกคนมันมีจิตมีใจ มันมีจิตมีใจกันหมดทุกคนผู้หญิงก็มีจิตมีใจ ผู้ชายก็มีจิตมีใจ พระสงฆ์องค์เณรก็มีจิตมีใจให้ชื่อว่าคนและมีจิตมีใจทั้งหมด จึงเป็นหน้าที่ที่ทุกคนทำได้ไม่ยกเว้น จะว่าตัวฝรั่ง หรือตัวคนไทยหรือคนเจ๊กคนจีนมันสมมติกันขึ้นมา ผู้หญิงผู้ชายสมมติกันขึ้นมา แต่ความรู้นั้นมันอันเดียวกัน มันรู้เนี่ยมันเป็นเดียวกันมันเป็นความรู้ มา เมื่อพูดถึงตอนนี้ก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังทั้งหมดนี่เลย มันเป็นเรื่องสมมติพูดขึ้นมา ตัวจริงแล้วเช่นเรา ทำบุญเขาก็ไม่อยากมีทุกข์อยากพ้นจากความทุกข์ เขาไปรักษาศีลเขาก็ไม่อยากมีทุกข์เขาอยากพ้นไปจากความทุกข์ เขาไปทำกรรมฐานเขาก็อยากได้บุญ เขาก็อยากพ้นไปจากความทุกข์ เขาไปเจริญวิปัสสนา เขาก็อยากได้บุญเขาก็อยากพ้นไปจากความทุกข์อยากเห็นแจ้งอยากรู้จริงตามความเป็นจริงด้วยรู้จัก รู้จำ รู้แจ้ง รู้จริง รู้เข้า รู้ออก ฟังกันเป็นบทนี้เพื่อจะได้เป็นความเข้าใจกัน ทั้งหมดเนี่ย มาพูดกันนะท่านว่ารู้จักรู้จักจริงๆสามารถที่จะให้คนอื่นรู้นำได้แต่บ่แม่นมีไปให้คนอื่นรู้สามารถแนะนำให้คนอื่นปฏิบัติอย่างนั้นต้องรู้นำกันได้เนี่ยรู้จัก วิธีทำรู้จัก รู้จำมันเนี่ย จำมาได้จริงๆทุกคนต้องรู้อย่างนั้น ผิดจากนั้นไปบ่ได้ธรรมะแท้จริงคือสิ่งเดียวกันเรารู้จำรู้แจ้ง บ่มีสิ่งใดที่มาปิดบังได้ตัวมันเอง จะแสดงตัวมันเองแต่ว่ารู้แจ้งรู้จริง ของจริงตัว ไม่เปลี่ยนแปลงไม่แปรผันจะรู้มันก็เป็นอย่างนั้นไม่รู้มันก็เป็นอย่างมันเป็นจริงอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา รู้เข้าบัดนี้ เข้าไปรู้ รู้ออกว่าสินี่ ออกไปนอกคุณบ่ได้รู้เข้ามาหาตัวรู้ออกไปนอกคุณ บ่ได้รู้เข้ามาหาตัวนี่รู้ออก รู้ออกไปนอกคุณรู้จะเอาความรู้อันนั้นออกไปเผยแพร่ก็ได้มันเป็นความหมายเป็นเรื่องสมมติแล้วแต่ว่าเนื้อในใจความนั้นจะ ซื้อลงไปที่ ใดที่ตรงไหนที่ใดบ้านหลวงพ่อเลียวที่ใด เพื่อจะให้คนนั้นรู้ได้เท่านั้นเอง ดังนั้นจึงวิปัสสนาจึงว่าต่างกับสมถกรรมฐาน ต่างกันจริงๆส่วนไปนั่งสงบมันก็รู้อันนั้น รู้ทำความสงบกัน ส่วนที่เราไปนั่งความสงบนั่น เราไปหันมานี่ก็รู้เนี่ยผมรู้จริงว่าวิญญาณแปลว่ารู้ มันไปนั่งหลับหูหลับตาก็เป็นอย่างกับแปลว่ารู้บ่มีอภิญญากับว่ารู้กันมันเป็นเรื่องสมมติ อภิญญานั้นมันเป็นเรื่อง ที่เราให้เป็นศัพท์เป็นแสงสูงสูงอันนั้น แต่ส่วนที่ อาตมาและหลวงพ่อกล้ายืนยันรับรองคำพูดของหลวงพ่อเอง มันไปตรงเอากับคำพูดคำสอนของพระพุทธเจ้าคุณแต่การกระทำอย่างนี้ต้องรู้ แต่รู้ก็จะรู้ตัวเองนี่แหละ รู้ตัวเองก็คือว่าสมมติว่าเขาโกรธ เขาโกรธมันเป็นทุกข์ เขาไม่เคยรู้ รู้ว่าโกรธแต่ว่า กูใจหายได้เนี่ยเขาว่าเป็น มาภาษาบ้านเขาเนี่ย จะมาม้อกูได้ พ่อแม่คือกัน ครูบาอาจารย์ก็คือกัน เดี๋ยวเบื้องนั้นท่อกับปั้นนี่มันโกรธขึ้นมามันใจหายขึ้นมาได้ ใจหายได้แค่กูไม่เนี่ย เดี๋ยวเบื้องเขาทบมือได้ได้ ใจหายขึ้นมาท่อใจห้อยได้นี่ เรื่องสมมุติทั้งหมดทั้งหมดนี่กันต่อมาก็เลยว่า บ่เห็นได้เบิ่งบ่เห็นได้เตะได้ตีกันได้เนี่ยว่าหมูว่าหมากัน อันนี้ก็สมมุติได้อันนี้แหละถูก เฮาที่ปฏิบัติวิปัสสนาให้มันรู้ต้นตอของจิตของใจอันนี้แหละ ถ้าหากบ่รู้ต้นตอของจิตของใจอันนี้แล้วก็คือว่าเฮายังมืด รู้จำ รู้จักคนว่าให้ฟังผมรู้แจ้งบ่มี ผมรู้จริงบ่มี ผมรู้เข้าไปรู้กับบ่มี มีแต่รู้ออกไปนอกคุณบ่เข้ามาหาจิตหาใจตัวเองอันนี้รู้ออก คันรู้เข้าว่าจังก็ เข้าไปถ้ำคุณเข้าไปนั่งอยู่ในป่าคุณเนี่ยรู้เข้าไปคุณ มันบ่มีรู้อย่างที่หลวงพ่อว่านี่ อันหลวงพ่อว่าเนี่ยเราเรื่องจิตเรื่องใจทุกคนมันมีจิตมีใจคันทำอย่างที่ว่าเนี่ย เฮ็ดจังหวะเนี่ย พลิกมือขึ้นให้รู้สึกเนี่ยรู้อันนี้กันเนี่ย ควบมือแล้วก็รู้สึกรู้อันนี้กัน มันเคลื่อนไหวก้มมือก็รู้เนี่ยอันนี้ก็รู้เนี่ยหลวงพ่อเว้าแต่สั้นอยู่เด้ มันความรู้อันนี้เนี่ยรู้จัก รู้จำรู้แจ้งรู้จริงรู้เข้ารู้ออกรู้อันนี้ มันพลิบตาก็รู้ เลือดซ้ายแลขวาก็รู้หายใจเข้าหายใจออกก็รู้แต่บ่ให้ว่าสั้นว่าหยา จิตใจมันนึกคิดก็รู้เนี่ยเข้ามารู้ความคิดนี่เอง เขาเคยได้ยินได้ฟังพระพุทธเจ้าตรัสรู้เพราะการทำทางจิตทางใจเนี่ยนี่เขาก็รู้นี่ก็รู้จักก็รู้จำแต่ผมรู้แจ้งบ่มี ผมรู้จริงบ่มี แต่เขาไปรู้กับตำรับตำรา รู้ออกไปนอกคุณบ่ไม่เข้ามารู้เข้ามาจิตใจบ่ไม่รู้ออกจากโทสะโมหะโลภะเนี่ย อันนั้นรู้ซื่อๆนี่เนี่ย อันหลวงพ่อว่านี่จึงว่าคำคำเดียวกันนี่แหละมันมีความหมายแต่เนื้อหาสาระนั้นแล้วแต่ผู้ที่ตีไปซื้อตีความหมาย ดังนั้นในประเทศอินเดียนั้นจึงมีหลายลัทธิหลายนิกาย หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเชียงคานพระครูวิจิตรธรรมจารย์เนี่ย เพิ่นเป็นอุปัชฌาย์บวชให้หลวงพ่อแต่ไม่เป็นนุ่มกับบวชให้เป็นเจ้าหัวนุ่ม6 เดือน มาบวชเป็นหลวงพ่อนี่กับเพิ่นขณะบวชให้เพราะว่า เพิ่นเป็นอุปัชฌาย์ เพราะว่าในประเทศอินเดียนั้นมี108ศาสนา108ลัทธิว่าซั่นเพิ่นว่า อันเจ้าลัทธิ เรื่องศาสนานั้นก็จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิก็ได้เด้เขาจึงบ่เฮ็ดนำ ผู้ที่เฮ็ดนำเพิ่นนั้น หาว่าลัทธิอื่นนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิก็ได้ หาว่าพระพุทธเจ้านี่เป็นสัมมาทิฏฐิ จึงมาเฮ็ดนำเพิ่น ลัทธิอื่นๆนั้นจึงหาว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิจึงบ่มาเฮ็ดนำจึงความเห็นนั้นเพิ่นเอิ้นทิฏฐิ ทิฏฐิและความคิดความเห็นมันต่างกันจึงว่านานาจิตตัง จิตใจคนโลกคือกันแล้วแต่ ผู้ที่ได้ยินได้ฟัง จึงว่ามันเป็นธรรมศาสตร์มันอย่างนั้น ของคนนี่มันเป็นธรรมศาสตร์จึงว่าให้รู้จักจริงๆเรื่องนี้ หลวงพ่อบ่มีปัญญาเพราะบ่ได้ศึกษาเราเรียนในคัมภีร์วินัยมาก พวกคุณ เรียนมามาก อย่างน้อยก็ต้องได้ปริญญาทั้งนั้น หรือปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกจึงไปทำการทำงาน ในสถานทูตหรือบริษัทห้างร้านต่างๆหรือที่ไปทำงานในธนาคาร หรือทำงานอันใดหลวงพ่อก็บ่รู้แล้วเพราะมันหลายคนไม่พวกคุณมา มันบ่ใช่ผู้เดียวเนี่ย หลวงพ่อจีรู้ได้อย่างไรเพราะหลวงพ่อบ่มีความรู้เนี่ย ความรู้ที่หลวงพ่อรู้เนี่ยหลวงพ่อไปทำมันทำได้น้อยนะ จึงเป็นการปฏิบัติธรรมะจริงๆลัดๆสั้นๆตรงๆที่ว่าคำสอน 84,000 พระธรรมขันธ์นั้นก็จะมาสอนให้คนเนี่ย บ่ให้มันใจหาย บ่ให้มันมีอิจฉาริษยากันเนี่ย อันโตธรรมชาติจิตใจจริงๆนั่น มันบ่มีโลภมันบ่มีโกรธมันบ่มีหลงอย่างที่พวกคุณนั่งฟังหลวงพ่อพูดอยู่เดี๋ยวนี้เนี่ย บ่มีความโกรธ บ่มีคิดอยากได้อันนั้นอันนี้แต่ว่าเฉยๆอยู่เนี่ย อันนี้เป็นปกติอยู่เนี่ยอันนี้แหละ คนจึงว่าบ่แสวงหาปกติอันนี้ เมื่อแสวงหาปกติอันนี้มีเบิดทุกคนทุกศาสตร์ทุกภาษาทุกเพศทุกวัย ถือศาสนาใดก็มีแต่ละที่อื่นๆนั้นบ่ได้สอนเข้ามานี้ บ่ได้สอนเข้ามาคนจึงมันบ่รู้จักตอนนี้ เมื่อมารู้จักตอนนี้โอ้ สภาพคนทุกคนมันเป็นปกติ จึงว่าศีลจึงแปลว่าปกติ ศีลจึงแปลว่ากำจัดกิเลสอย่างหยาบ กิเลสอย่างหยาบคือบ่มีโทสะ บ่มีโลภะส่วนโมหะนั้นนั่งอยู่นี้อาจจะลืมโตฟังอย่างพอ เรา มันนั่งสบายอยู่ นี่อันนี้เป็นว่าสบายซื่อๆอันนี้ รู้อยู่ซื่อๆหักบ่รู้รู้สบายซื่อๆบ่ได้เคยอยู่จิตอยู่ใจบ่เข้ามารู้อันนี้ ออกไปรู้ข้างนอก อันนี้แหละจึงว่าทุกคนมีแล้ว ทุกคนมีแล้วจึงว่าเป็นคนสัตว์ใดก็มีอันปกติอันนี้ อันปกติอันนี้เราเอิ้นว่า จีว่าสงบก็ได้ จีว่าอุเบกขาก็ได้ จีว่าวางเฉยก็ได้จีว่าอยู่ซื่อๆก็ได้ จีว่าอย่างใดก็ได้เนี่ยนี่ว่าปกติจีว่า สิ่งที่เป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างหยาบเพราะบ่มีโทสะ บ่มีโลภะมารบกวน บ่รู้จักเลยโมหะ อันนี้เขาก็หลง เนี่ยเป็นว่าในปกติอันนี้แหละ เขามาแสวงหาจอกหาปกติอันนี้พระพุทธเจ้าจึงว่าเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเข้าใจแล้วอันความปกติอันนี้แหละมันมี อันความปกติอันนี้แหละเพิ่นว่าเอิ้นความสุข เพิ่นเอาความพ้นทุกข์ มันสุข มันบ่สุขก็ว่าได้มันบ่ทุกข์มันบ่สุขมันอยู่ซื่อๆอันอยู่ซื่อๆในเพิ่นเอิ้นว่าปกติที่ปกติไปเอิ้นว่า บ่เอียงไปซ้ายก็เอียงไปขวา ถ้าเอียงไปขวาเอียงไปซ้ายมันก็บ่อยู่ตรงกลางแล้วเพิ่นว่าสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องเพิ่นว่าอย่างนั้น อันมันถูกต้องมันถูกหลายคนมันถูกหลายอย่าง ที่หลวงพ่อเสนอมานี้เป็นใจความสั้นๆ เพื่อว่าทำความเข้าใจกัน บ่ให้มันเอียงไปข้างซ้ายบ่ให้มันเอียงไปข้างขวา ให้มันอยู่ตรงกลางอันอยู่ตรงกลางเนี่ยเขาว่าอยู่ซื่อๆ เอิ้นว่าปกติ เอิ้นว่า จังใดหุมันบ่จักความชีว่าแล้วเอิ้นว่าอยู่ซื่อๆนี่แล้ว คันว่าอยู่ซื่อๆเขาเข้าใจว่าบ่ทำการบ่ทำงาน บ่นึกบ่คิดอะไรบ่เคยเพิ่นว่าไปอย่างนั้นเป็นมันหลายอย่างเรื่องสมมุติสมมุติบัญญัติ ปรมัตถบัญญัติอัตถบัญญัติ อริยบัญญัติ จึงว่าอริยบัญญัตินั่นคือ พระอริยก็ถูกสมมุติว่าขึ้นมาพระโสดาบัน พระโสดามรรคพระโสดาผล พระสกิทาคาพระสกิทาคามีมรรคพระสกิทาคามีผลเป็นว่า วันนี้พระอนาคามีอนาคามีมรรคอนาคามีผลเป็นว่า พระอรหันต์นี่พระอรหันตมรรคพระอรหันตผล คือพระสาวกเป็นว่าสาวกะพุทธะหรือสาวกพุทธะ ปัจเจกพุทธะหรือพุทธภูมิมันเป็นสมมุติคือกันทั้งนั้นแต่ว่าอันปกติอันนี้มีคือกันหมด จึงว่าพระพุทธเจ้ารู้แล้วเห็นแล้วเข้าใจแล้วจึงนำมาบอกมาสอนพวกเขา ให้พวกเขาเข้าใจเอาใจผมสั้นๆนี่แหละ นี่แหละคือการไม่มีทุกข์คือจิตใจซื่อๆนี่แหละ ดังนั้นจึงว่าให้ข้อคิดเป็นเครื่องเตือนจิตและจิตใจมื้อนี้ก็เห็นว่าสมควรแล้วก็ขอจบไปเพียงแค่นี้